วันนี้เราจะไปเก็บมะพร้าวน้ำหอมกันค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ยอดผักเหรอ
ใช่
อันนี้นะคะยางนาที่เราไปซื้อเมื่อคลิปที่แล้วต้นละต้นละเท่าไหร่นะ ยี่สิบบาท
เฮ้ย
นี่นะคะ
สิบหรือเปล่า
อุ้ย สิบหรือยี่สิบ
จำไม่ได้สิบ
เออ
สิบบาท
นี่นะคะปลูกตรงนี้ ตรงนี้ วันนั้นเรามาซื้อยี่สิบต้นนะคะ
เดินไปเราไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ
นี่ ใครรู้จักลูกนี้นะคะนี่ เหลืองๆสุกๆจะเป็นข้างในนี้
กระทกรกป่านะคะ
ไม่ถือตั้งนานไม่ได้
ขอผ่าชิมดูก่อนนะคะว่าลูกเนี้ยจะอ่อนหรือว่าแก่ค่ะ
ไป ไปนี่ป่ะ ไปพันทองไม่ใกล้นะเนี่ยพันทองใกล้มากเลย
เผื่อจะได้สัก
โอ้ยกินเนื้อก็ได้เอา เรากินเนื้อเอา
เทน้ำทิ้งดิ
เอาน้ำมันอยู่เหรอให้หนู โอ้โห
อะไรหู
ได้มะพร้าวแล้ว แบกมะพร้าวไปขึ้นรถกันค่ะ แต่อยากจะบอกว่าแค่นี้ก็หนักมากจริงๆ
เดี๋ยวเธอจะแบกบันได เดี๋ยวเธอจะแบกบันได
อ๋อหนูแบกบันไดเอง
พูดจริงอ่ะ
จริง
เออเอาเอาไป เอามีดไปด้วย
อ๋อมันทำบันไดทั้งมีดเหรอ อุ้ยมันเบากว่า
ก็เบา
เหมาะกว่าอีกอ่ะ หน้าที่นี้
ไป
เอาบันไดไปเก็บแล้วไปผ่ามะพร้าวกินกันค่ะ
กำลังดีครับ
พอดีค่ะ
เผาเนี่ยกำลังดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BigM ด้วยนะคะ